มาดูเนื้อหาเกี่ยวกับการหาระยะห่างระหว่างจุด2จุดนะครับ ก่อนที่ครูจะ ให้นักเรียนได้ทราบถึงตัว สูตรในการหาเนี่ยนะครับครูจะนำเสนอให้นักเรียนได้ทราบถึงที่มาที่ไปของสูตรในการหาระยะห่างระหว่างจุด2จุดก่อนนะครับ โดย ให้นักเรียนพิจารณาที่รูปตรงนี้นะครับครูกำหนดให้จุด P นะครับ มีพิกัดเป็น x 1 y 1 อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีจุด Q นะครับ จุด Q อยู่ตรงนี้นะครับให้พิกัดเป็น x 2 y 2นะครับเป้าหมายก็คือเราต้องการที่จะหาระยะห่างระหว่างจุด P กับจุด Q นะครับก็คือหาระยะตรงนี้นะครับ ซึ่ง เราพอจะมีวิธีการประยุกต์ความรู้เก่าๆนะครับที่เรามีอยู่นะครับในสมัยม.ต้นเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของทฤษฎีบทพีทาโกรัสเข้ามาช่วยนะครับซึ่งทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ยเราจะต้องมีรูปอะไรนะ รูปสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมครับ จากเส้นตรงนี้นะครับระยะ PQ ตรงนี้มีแนวเส้นบอกอยู่นะครับจะได้ว่าถ้าเราต้องการที่จะสร้างรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับก็คือเราก็จะต้องเติมด้านขึ้นมาอีก2ด้านใช่ไหมครับ ในที่นี้ครูก็จะต่อจากจุด Q เนี่ยนะครับลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็จากจุด P นะครับก็วาดเส้นมาทางนี้นะครับลักษณะก็จะเกิดเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับหรือใครจะลากด้านบนตรงนี้ก็ได้นะครับลากด้านบนแล้วก็จากจุด P ก็ลากขึ้นไปนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้พอ วาด เห็นแนวของเส้นที่ สร้างเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากตรงนี้นะครับเราก็จะได้ว่าจุดตรงนี้นะครับเนี่ย จุดตรงนี้ จะมีพิกัดเป็นเท่าไหร่บอกได้ไหมครับ พิกัดของจุด ไอ้จุด P กับจุด Q เนี่ยกำหนดขึ้นมาลอยๆนะครับกำหนดขึ้นมามั่วๆเอาแต่ ไอ้พิกัดของจุดตรงเนี้ยนะครับจะต้องสัมพันธ์กับจุด P กับจุด Q นะครับไม่กำหนดขึ้นมามั่วๆแล้วนะครับ จากจุดตรงนี้นะระยะของแกน x นะครับมันอยู่ในแนวเดียวกับ ค่า x ของจุด Q นะครับเพราะฉะนั้นค่า x ของจุดตรงนี้ก็มีพิกัดเป็นx 2นะครับขณะที่ระยะตามแนวแกน y หรือความสูงเนี่ยก็สูงระยะเดียวกับ ค่า y ของจุด P นะครับก็คือ y 1เพราะฉะนั้นจุดนี้นะครับครูตั้งชื่อให้เป็นจุด R นะครับก็จะมีพิกัดเป็น x 2 y 1นะครับ คราวนี้ ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับเขากล่าวว่า ระยะห่าง ของด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองจะเท่ากับ ผลบวก ของกำลังสองของด้านประกอบมุมฉากทั้งสองด้านนี้นะครับ ทีนี้ในการหาระยะห่างของ ด้านประกอบมุมฉากสองด้านเนี้ยนะครับเราพอที่จะอาศัย ตัว พิกัดของจุด P กับจุด R นะครับในการหาระยะในแนวนอนเราก็จะได้ว่าระยะตรงเนี้ยนะครับจะสามารถหาได้จากเอา x 2ลบด้วย x 1นะครับขณะที่ ความยาวด้านนี้นะครับเราก็จะสามารถหาได้โดยเอาค่า y 2ลบด้วย y 1นะครับก็จะได้ ตัวเลขออกมาถ้ามัน มีพิกัดเป็นตัวเลขนะครับเราก็จะสามารถลบเลขได้แต่ในที่นี้ให้ติดเป็นสัญลักษณ์ x y ตามนี้ไปก่อนนะครับ อย่างที่บอกครับเมื่อกี้ว่าการหาระยะ ห่างระหว่างจุด P กับจุด Q เนี่ยเราจะใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับเข้ามาช่วยซึ่งก็จะได้ว่าพิจารณาตามรูปนี้นะครับเราก็จะได้ว่า PQ ยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับ PR ยกกำลังสองบวก QR ยกกำลังสองตามทฤษฎีบทพีทาโกรัสเป๊ะเลยนะครับตัวนี้นะครับ จากนั้น PR เนี่ยนะครับ PR คือระยะตามแนวนอนตรงนี้นะครับเราก็ หาได้จาก x 2ลบด้วย x 1นะครับ PR ก็คือ x 2ลบด้วย x 1ขณะที่ QR ครับ QR คือระยะแนวนี้นะครับก็คือ y 2ลบด้วย y 1แทนค่าลงไปนะครับก็จะได้ x 2ลบด้วย x 1ยกกำลัง2บวกด้วย y 2ลบ ด้วย y 1ยกกำลัง2นะครับตัวนี้เป็นค่าของ PQ กำลัง2นะครับยกกำลัง2นะแต่เป้าหมายอย่างที่บอกครับคือเราต้องการหาระยะ PQ ธรรมดาไม่ได้ยกกำลัง2นะครับเพราะฉะนั้น ทำไงครับ กำลัง2จะหาย เราก็ใช้หลักการใส่ square root ใช่ไหมครับเติม square root เข้าไปทั้ง2ด้านเพราะฉะนั้นด้านนี้ก็จะได้เป็น PQ ขณะที่ด้านนี้ครับก็ติด square root นะครับก็จะเป็น square root x 2ลบ x 1ยกกำลัง2บวกด้วย y 2ลบ y 1ยกกำลัง2จริงๆเวลาใส่ square root ทั้งสองข้างตรงนี้นะครับค่า PQ ตรงนี้จะต้องได้ค่าที่เป็น ทั้งบวกและลบนะครับแต่เนื่องจาก ในที่นี้นะครับ PQ เนี่ยเป็นความยาวนะครับเป็นระยะห่างนะครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีการติดลบนะครับก็จะได้ PQ เท่ากับ square root ตัวนี้เลยนะครับซึ่ง สูตรตัวนี้แหละนะครับไอ้ที่ได้บรรทัดเนี่ยก็คือสูตรในการหาระยะห่างระหว่างจุด2จุดนั่นเองนะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับหลักการของการหาระยะห่างระหว่างจุด2จุดก็คือถ้ากำหนดให้จุด P นะครับมีพิกัดเป็น x 1 y 1แล้วก็จุด Q มีพิกัดเป็น x 2 y 2นะครับเป็นจุด2จุดใดๆในระนาบนะครับระยะห่างระหว่างจุด P กับจุด Q เนี่ยจะสามารถหาได้จากสูตรนี้นะครับ PQ เท่ากับ square root x 2ลบ x 1ยกกำลัง2บวกด้วย y 2ลบ y 1ยกกำลัง2ตามนี้นะครับ โอเคนะครับที่กล่าวมายาวๆเนี่ยนะครับถ้าใคร จำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ที่สำคัญก็คือต้องจำสูตรตัวนี้ให้ได้นะ ในการหาระยะห่างระหว่างจุด2จุดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าจะไปเนื้อหาต่อไปเนี่ยไปดูตัวอย่างต่อไปก็สมมุติว่านักเรียนจำสูตรนี้ได้ก่อนก็แล้วกันนะครับสมมุติเอานะยังจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยไปทบทวนกันอีกทีหนึ่ง มาดูตัวอย่างนะครับ จงหาระยะห่างระหว่างจุด P ซึ่งมีพิกัดเป็น 1 2 นะครับและก็จุด Q ซึ่งมีพิกัดเป็น 4 6 นะครับ วิธีทำนะครับอันนี้ก็ใช้สูตรหาตรงๆเลยนะครับจากสูตร PQ เท่ากับ square root x 2ลบ x 1ยกกำลัง2บวกด้วย y 2ลบ y 1ยกกำลัง2นะครับ เราก็แทนค่าไปเลยนะครับเราก็ให้ จุด P เนี่ย1 2เนี่ยเป็น x 1 y 1นะครับขณะที่ Q ก็ให้เป็น x 2 y 2นะครับ4 6 ตรงนี้นะครับก็แทนค่าลงไปก็จะได้ค่าออกมานะครับแทนค่าตามนี้นะครับ x 2เป็น4 x 1เป็น1นะครับเนี่ย x 2เป็น4 x 1เป็น1นะครับขณะที่ y 2ก็เป็น6 y 1ก็เป็น2นะครับ จากนั้นนะครับจากนั้นเราก็จะได้นะครับ4ลบ1เนี่ยตรงนี้นะครับก็มีค่าเป็น3นะครับก็เอาไปยกกำลัง2ต่อนะครับขณะที่6ลบด้วย2นะครับ ก็ได้4ก็เอาไปยกกำลัง2ต่อก็ได้ตามนี้นะครับ3ยกกำลัง2ก็เป็น9ใช่ไหมครับ4ยกกำลัง2ก็เป็น16นะครับก็ได้ square root 9บวก16หาผลบวกตัวนี้ครับ9บวก16ก็ได้25นะครับ ถึงตัวนี้ก็ได้ square root 25ซึ่ง square root 25ถอดได้นะครับ ถอดได้ออกมาเป็นตัวเลขจำนวนเต็มเป๊ะๆเลยนะครับดังนั้นเราก็จะได้ว่าระยะ PQ ตัวนี้นะครับจะมีค่าเท่ากับ5หน่วยเป็นคำตอบนั่นเองนะครับ ตัวอย่างต่อมานะครับ จงหาระยะห่างระหว่างจุด00และ จุด34นะครับ วิธีทำครับก็อาศัยสูตรเลยนะครับ PQ เท่ากับ square root x 2ลบด้วย x 1ยกกำลัง2บวกด้วย y 2ลบด้วย y 1ทั้งหมดยกกำลัง2ตรงนี้นะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะให้ใครเป็น x 1 y 1 x 2 y 2นะครับเราเลือกได้นะครับ เราก็จะได้ว่าระยะห่างระหว่างจุด00กับจุด34นะครับก็แทนค่าลงไปในที่นี้เลือกที่จะให้00ตัวนี้เป็น x 1 y 1นะครับแล้วก็34เป็น x 2 y 2นะครับก็แทนค่าลงไปนะครับก็ได้เป็น3ลบด้วย0ยกกำลัง2แล้วก็บวกด้วย4ลบด้วย0ยกกำลัง2นะครับไม่มีปัญหาในการแทนค่านะครับ แล้วก็การลบเลขก็ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะมันลบด้วย0นะครับ ก็3ลบด้วย0ก็ได้3นะครับก็ไปยกกำลัง2ต่อ4ลบด้วย0ก็ได้4ก็เอาไปยกกำลัง2ต่อนะครับ ซึ่งถ้ายกกำลัง2นะครับ3ยกกำลัง2ก็เป็น9 4ยกกำลัง2ก็เป็น16นะครับ จากนั้น9บวก16ก็ได้25นะครับก็ได้ระยะห่างออกมาเท่ากับ square root 25ซึ่งถ้าหาต่อก็หาได้เช่นกันนะครับ square root 25เนี่ย มีค่าเท่าไหร่ครับ ก็มีค่าเท่ากับ5นั่นเองนะครับดังนั้นเราก็จะได้ว่าระยะห่างระหว่างจุด00กับจุด34ก็มีค่า เท่ากับ5หน่วยเป็นคำตอบนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ จงหาระยะห่างระหว่างจุด A มีพิกัดเป็น -1 -2 นะครับจุด B มีพิกัดเป็น3 -4 นะครับ เอาละวิธีทำนะครับ ก็เหมือนเดิมครับก็ใช้สูตรเลยนะครับจากสูตร PQ เท่ากับ square root x 2ลบด้วย x 1ทั้งหมดยกกำลัง2บวกด้วย y 2ลบด้วย y 1ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับก็แล้วแต่ว่าจะให้ใครเป็น x 1 y 1 x 2 y 2นะครับกำหนดได้ตามใจชอบนะครับ ในที่นี้ ครูจะให้จุด A เนี่ยมีพิกัดเป็น สมมุติว่ามันเป็น x 1 y 1นะครับขณะที่จุด B 3 -4 เนี่ยให้เป็น x 2 y 2นะครับ ก็หยิบมาแทนค่าก็ได้อย่างเงี้ยนะครับ ได้อย่างนี้ทีนี้ในการแทนค่าเนี่ยระวังนิดนึงนะครับในกรณีที่มันมีเครื่องหมายลบแบบซ้ำซ้อนกันอย่างนี้นะครับ x 2เป็น3นะครับ x 2เป็น3แทนค่าลงไปแล้วก็ลบด้วย x 1คือใครครับ x 1คือลบ1มันก็เป็น3ลบด้วยลบ1นะครับระวังดีๆนะครับในการแทนค่า เช่นเดียวกันนะครับ y 2ก็คือลบ4นะครับลบด้วย y 1ก็คือลบ2ก็เป็นลบ4ลบด้วยลบ2นะครับ จากนั้น ลบเจอลบอย่างที่เคยร่ำเรียนกันมาเนี่ยนะครับลบเจอลบก็เป็นบวกใช่ไหมครับก็เป็น3บวกด้วย1ไปยกกำลัง2ขณะที่ ลบ4ลบด้วยลบ2ลบเจอลบก็กลายเป็นบวกอีกเหมือนกันก็เป็นลบ4บวกด้วย2นะครับก็ตามนี้หาผลลัพธ์ ในแต่ละวงเล็บออกมานะครับ3บวก1ก็ได้4นะครับก็ไปยกกำลัง2ต่อขณะที่ลบ4บวก2ก็ได้ลบ2นะครับ โอเคนะครับก็ คิดเลขต่อนะครับ4ยกกำลัง2ก็ได้16ลบ2ยกกำลัง2ก็ได้4นะครับก็เอามาบวกกัน16บวก4ก็ได้20ใช่ไหมครับเป็น square root 20 square root 20เนี่ยถอดให้สมบูรณ์แบบไม่ได้ใช่ไหมครับแต่เราสามารถแยกถอดได้ นะครับซึ่งถ้าถอดออกมาเราก็จะได้ว่าระยะห่างนะครับระหว่างจุด A กับจุด B หรือ ระยะ AB เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ2 root 5 2 square root 5 หน่วยนะครับเป็นคำตอบนั่นเองนะครับ ตัวอย่างต่อมานะครับกำหนดให้ A มีพิกัดเป็น 1 1 ครับ B มีพิกัดเป็น -1 -1 แล้วก็จุด C นะครับมีพิกัดเป็น -4 2 จงแสดงว่ารูปสามเหลี่ยม ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก มาดูวิธีทำนะครับสำหรับหลักการนะครับในการตรวจสอบว่ารูปสามเหลี่ยมใดๆก็ตามเนี่ยมันเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากหรือไม่นะครับ มันจะมีความรู้ที่นำมาช่วยในการตรวจสอบก็คือ ความรู้ที่เรียกว่าบทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับถ้ายังจำกันได้นะครับ บทกลับมันกล่าวว่ายังไงนะครับ ยังไม่ต้องพูดถึงบทกลับก็ได้นะครับ ยังจำทฤษฎีบทพีทาโกรัสได้ไหมนะครับที่บอก เขียนเป็นสมการได้ว่า c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองนะครับ ก็คือ ความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองจะเท่ากับเอาความยาวของด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองแล้วนำมาบวกกันนะครับ ถ้า ในการตรวจสอบว่ารูปสามเหลี่ยมเป็น ที่กำหนดให้เนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากหรือไม่นะครับเราก็ เอาความยาวของแต่ละด้านนี่แหละครับมาแทนค่าตามทฤษฎีบทพีทาโกรัสถ้าแทนค่าแล้วคำนวณค่าออกมามันเป็นจริงตามสมการหรือตามทฤษฎีบทพีทาโกรัสนั้น ก็แสดงว่ารูปสามเหลี่ยมนั้นมันเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับอันนี้สรุปคร่าวๆนะครับตาม หลักการหรือบทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ เราก็มาดูนะครับรูปสามเหลี่ยม ABC เนี่ยมันจะมีอยู่3ด้านนะครับรูปสามเหลี่ยมแน่นอนมันต้องมี3ด้านแหละนะครับ แล้ว3ด้านเนี่ยมีด้านอะไรบ้างนะครับสามเหลี่ยม ABC วาดออกมาคร่าวๆก่อนก็ได้นะครับเราก็จะรู้ว่ามันน่าจะมีด้าน AB นะครับ ด้าน BC แล้วก็ด้าน AC ใช่ไหมครับมี3ด้านประกอบกันเราก็จะทำการหาความยาวของทั้ง3ด้านนี่แหละออกมานะครับหาความยาวของด้าน AB ก่อนนะครับก็ หายังไงล่ะก็ใช้ สูตรของระยะห่างระหว่างจุด2จุดนี่แหละมาหานะครับเพราะ A เราก็รู้พิกัดอยู่แล้ว B เราก็รู้พิกัดอยู่แล้วนะครับก็แค่แทนค่าลงไปในสูตรนะครับก็จะได้ระยะ AB ออกมาเท่ากับ square root นะครับ ให้ตรงนี้นะครับระหว่างจุด A กับจุด B นี้นะครับให้ตัวนี้เป็น x 1 y 1นะครับตัวนี้เป็น x 2 y 2นะครับก็แทนค่าลงไปนะครับ x 2ก็เป็นลบ1ใช่ไหม x 1ก็เป็น1นะครับก็เป็นลบ1ลบด้วย1นะครับก็ยกกำลัง2ขณะที่ y 2ก็เป็นลบ1แล้วก็ y 1ก็เป็น1ก็มาลบกันนะครับอันนี้ตามสูตรธรรมดานะครับเนี่ยนะครับ ก็คิดเลขออกมานะครับลบ1ลบ1ลบให้เป็นนะครับลบ1ลบ1ได้ลบ2นะครับก็เอาไปยกกำลัง2ซะนะครับลบ1ลบ1ตัวนี้ก็ได้ลบ2ก็เอาไปยกกำลัง2ซะนะครับ ซึ่งถ้ายกกำลังสองนะลบ2ยกกำลังสองก็เป็น4ลบ2ยกกำลังสองก็เป็น4นะครับก็หาผลลัพธ์ออกมานะครับ4บวก4ก็ได้8ใช่ไหมครับ ก็ได้ square root 8นะครับ จริงๆถ้าหาต่อก็หาได้นะครับไอ้ square root 8เนี่ยนะครับแยกถอดได้ก็เป็น2 root 2ใช่ไหมครับแต่เอาไว้แค่นี้แหละไม่ต้องไปแยกแล้วนะครับ ต่อไปครับมาหาอีกด้านหนึ่งยังเหลืออีก2ด้านนะครับเท่าที่เราจะตรวจสอบเนี่ยนะครับก็เหลือด้าน BC ใช่ไหมครับด้าน BC ก็แทนค่าเหมือนกันครับ B กับ C ก็เปลี่ยนใหม่แล้วกันให้ตรงนี้เป็น x 1 y 1นะครับตัวนี้ก็เป็น x 2 y 2นะครับก็แทนค่าลงไปในสูตรนะครับก็จะได้เป็น x 2คือลบ4นะครับลบด้วย x 1ก็คือลบ1ตรงนี้นะครับ แทนค่าได้ตามนี้แหละนะครับโอเคไม่น่าจะมีปัญหานะครับจากนั้นก็คำนวณค่าตรงนี้นะครับ ลบ4ลบด้วยลบ1นะครับความยากมันอาจจะผิดพลาดกันได้นะตรงนี้แหละนะครับเรื่องของการลบจำนวนเต็มเนี่ยนะครับถ้าใครความรู้ไม่แม่นพอเนี่ยผิดพลาดสูงเลยนะครับเนี่ย นะ ลบ4ลบด้วยลบ1ก็ได้เท่าไหร่ครับลบเจอลบอย่างที่บอกกลายเป็นบวกนะครับถ้า หลายๆคนก็จำลักษณะแบบนี้นะครับลบเจอลบเป็นบวกอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นลบ4บวก1ลบ4บวก1ก็ได้ ลบ3ใช่ไหมครับก็กลายเป็นลบ3ยกกำลัง2นะสำหรับวงเล็บนี้ ขณะที่ตรงนี้ครับ2ลบด้วยลบ1ก็เหมือนเดิมครับลบเจอลบก็เป็นบวกก็เป็น2บวก1ก็ได้3นะครับ โอเคก็เอามายกกำลัง2ต่อนะครับ3ลบ3ยกกำลัง2ก็เป็น9 3ยกกำลัง2ก็เป็น9นะครับก็ได้ square root 9บวก9คิดเลขต่อนะครับ9บวก9ก็เป็น18นะครับก็ได้ square root 18นะครับก็ติดไว้ก่อนนะครับติดไว้ก่อนนะ ต่อไปครับระยะ อีกด้านหนึ่งนะครับเหลืออีกด้านหนึ่งให้เป็นด้าน AC นะครับด้าน AC ก็จะได้ว่า อะไรเอ่ย ก็หยิบตัวเลขลงแทนในสูตรนะครับโอเคนะอันนี้ก็เป็น x 1 y 1 ไปนะครับ จุด C ตัวนี้ก็ให้เป็น x 2 y 2นะครับเราก็แทนค่าลงไปนะครับ ไม่มีปัญหานะครับในการแทนค่านะครับ โอเคผ่านเลยนะครับเรื่องการแทนค่า แล้วก็มาคิดเลขครับลบ4ลบ1นะครับอย่าให้ผิดนะครับลบ4ลบ1ได้ ลบ5นะครับขณะที่2ลบด้วย1ตัวนี้ก็ได้1นะครับก็ไปยกกำลัง2ต่อซะนะครับ ก็ คำนวณค่าต่อครับลบ5ยกกำลัง2ก็ได้25นะครับขณะที่1ยกกำลัง2ก็ได้1นะครับนำมาบวกกัน25บวก1ก็เป็น26ก็ได้ square root 26นะครับ ได้ ความยาวของด้านทั้ง3ครบแล้วนะครับความยาวได้มา3ด้านแล้วนะครับแล้วทีนี้ จะเอาไปทำยังไงนะครับในส่วนของความรู้ของบทกลับเนี่ยนะครับ รูปสามเหลี่ยมมุมฉากสังเกตนะครับนึกจินตนาการภาพตามนะสามเหลี่ยมมุมฉากมันจะมีด้านหนึ่งเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากซึ่งเป็นด้านที่ยาวที่สุด นะครับด้านที่ยาวที่สุดถ้าพิจารณาตัวเลขตรงนี้นะครับ 3ตัว square root 8นะครับ square root 18 square root 26ด้านที่น่าจะเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ square root 26ตรงนี้น่าจะเฉยๆนะครับแต่จะเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากจริงๆหรือเปล่าไม่รู้เราต้องเอาไปแทนค่าในสูตรก่อนนะครับ โอเคขณะที่อีก2ด้านนี้ก็จะเป็นความยาวของด้านประกอบมุมฉาก ซึ่งเป็นการคาดการณ์เฉยๆนะครับยังไม่แน่จนกว่าจะแทนออกมานะครับ จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับกล่าวว่า AC โทษทีครับกล่าวว่าความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองนะครับจะมีค่าเท่ากับ เอาความยาวของหน้าประกอบมุมฉากแต่ละด้านยกกำลังสองแล้วนำมาบวกกันนะครับ อย่างที่เรา พิจารณาคร่าวๆก็คือด้านนี้น่าจะเป็นความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับสองด้านนี้เป็นความยาวของด้านประกอบมุมฉาก เราก็จะจำลองขึ้นมานะครับสมมุติขึ้นมาตามทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับด้านนี้ก็เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากก็เอาเป็น AC ยกกำลังสองก็จะเท่ากับอีก2ด้านนี้ยกกำลังสองแล้วบวกกันใช่ไหมครับ <coughs> AC ยกกำลังสองก็คือ 26 นะครับไม่มีปัญหานะ AC ยกกำลังสองเท่ากับ 26 เพราะ AC เป็น square root 26 นี่ถ้าเจอยกกำลังสอง square root ก็หายใช่ไหมครับ ต่อไปครับ อีก2ด้านนี้ AB เอามายกกำลังสองนะครับแล้วก็มาบวกกับ BC ยกกำลังสองนะ ก็ AB เท่าไหร่นะ AB เท่ากับ square root 8 ยกกำลังสองก็ได้เท่าไหร่ครับ ก็ได้ 8 ขณะที่ BC คือ square root 18 ถ้ายกกำลังสองก็จะได้ 18 นะครับนี่ ก็ดำเนินการบวกกันซะนะครับ8บวกด้วย18ก็จะเท่ากับ26เป็นไงครับ ความยาวของด้านที่ยาวที่สุดที่เราคาดการไว้ เป็น26นะแล้วก็ผลบวกของกำลังสองอีก2ด้านก็เป็นเท่าไหร่เหมือนกันเป็น26ดังนั้นมันเป็นไปตามอะไรครับ เป็นไปตามทฤษฎีบทพีทาโกรัสใช่ไหมครับ พอเป็นไปตามทฤษฎีบทพีทาโกรัสมันก็ เป็นเนื้อหาของบทกลับ นะครับเราก็จะได้ว่าอ๋อรูปสามเหลี่ยม ABC ตามเงื่อนไขตรงนี้นะครับมันก็เป็นรูป สามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเองนะครับ ผ่านนะครับตัวอย่างนี้ ต่อมานะครับ รูปสามเหลี่ยม ABC มีจุดยอดอยู่ที่พิกัด A 68 B พิกัด 46 แล้วก็จุด C ครับพิกัด อะไรนั่นเนี่ย -2 -2 นะครับ ถามว่ารูปสามเหลี่ยม ABC รูปเนี้ยนะครับตามเงื่อนไขเนี้ยมันเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วหรือไม่ รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว <coughs> มีความรู้เก่าเหลือไหมรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนี่ยมันเป็นยังไง รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วถ้าไม่เหลือนะก็ บอกเลยครับสามเหลี่ยมหน้าจั่วคือรูปสามเหลี่ยมที่มีด้านสองด้านยาวเท่ากันนะครับ คือถ้ามีด้านสองด้านยาวเท่ากันปั๊บโอเคเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเลยนะฟันธงแค่นี้นะครับสองด้านพอ แต่ถ้ามันจะมี3ด้านเท่ากันก็ไม่ว่ากันครับแต่ขออย่างน้อยต้องมี2ด้านยาวเท่ากันมันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ แล้วเราจะทำยังไงล่ะถึงจะพิสูจน์ได้ว่าเป็นหรือไม่เป็น เราก็ไปหาความยาวของด้านของรูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ เราก็ไปหาความยาวของด้านของรูปสามเหลี่ยมรูปนี้ออกมานะครับถ้าเกิดว่าหาแล้วนะครับ มันมี3ด้านใช่ไหมถ้าเกิดหาแล้วปั๊บมี2ด้านที่เราหาได้มันยาวเท่ากัน ฟันธงเลยว่ามันเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ ถ้าโชคดีอาจจะหาแค่2ด้านแต่ถ้าโชคร้ายเนี่ยอาจจะหาถึง3ด้านนะครับถึงจะรู้ว่ามันยาวเท่ากัน2ด้านไหมนะครับขึ้นอยู่กับโชคช่วยแหละครับว่าจะเอา ลองหาด้านไหนก่อนนะครับ วิธีทำนะครับ เราก็จะทำการหาด้าน AB ก่อนนะครับหาด้าน AB ก็แทนค่าในสูตรเลยนะครับระยะห่างระหว่างจุด2จุดเนี่ยนะครับ ก็ให้ตรงนี้จุด A เป็น x 1 y 1นะครับจุด B เป็น x 2 y 2นะครับก็หยิบมาแทนค่า เป็น4ลบด้วย6อันนี้ x 2ลบด้วย x 1นะครับโอเค แล้วก็ จุดนี้ก็เป็น y 2ลบด้วย y 1นะครับ แทนค่าลงไปแล้วก็คิดเลขครับ4ลบด้วย6มีค่าเท่ากับลบ2ลบเลขให้เป็นนะครับแล้วก็ไปยกกำลัง2ขณะที่6ลบด้วย8ก็กลายเป็นลบ2ก็เอาไปยกกำลัง2ต่อซะนะครับ ลบ2ยกกำลัง2ก็ได้4ลบ2ยกกำลัง2ตัวนี้ก็ได้4นะครับ ก็นำมาบวกกันอีกทีหนึ่งยังอยู่ภายใต้ square root นะครับ4บวก4ก็เป็นเท่าไหร่4บวก4เป็น8นะครับเป็น8ก็ได้ square root 8นะครับเอาเก็บไว้ก่อนนะครับ ต่อมามาหาด้านไหนครับลุ้นแล้วครับว่า จะเจอด้านที่ยาวเท่ากันไหมนะครับถ้าโชคดีด้านต่อไปนี่ก็จบนะแต่ถ้า เลือกไม่ดีก็ต้องหาอีกด้านเป็นด้านที่3นะครับ ในที่นี้ครูเลือกที่จะหาด้าน BC ก่อนนะครับไม่รู้ว่าจะโชคดีไหมนะครับหาความยาวของด้าน BC นะครับก็คือหาระยะห่างระหว่างจุด B กับจุด C นี่แหละนะครับก็แทนค่าลงไปนะครับให้จุด B เป็น x 1 y 1นะครับคราวนี้จุด C ก็เป็น x 2 y 2นะครับก็หยิบมาแทน x 2เป็นลบ2ใช่ไหมนะครับx 1ก็เป็น4ลบ2ลบด้วย4นะครับก็ยกกำลัง2ต่อแล้วมาบวกด้วย y 2ลบ y 1 y 2ก็เป็นลบ2 y 1ก็เป็น6นะครับก็ตามนี้นะ จากนั้นทำไงครับ ก็จัดการลบเลขข้างในเนี่ยนะครับ อย่าพลาดนะอย่าพลาดนะครับความรู้ม.1 นะเนี่ยนะครับลบ2ลบด้วย4ก็เป็นลบ6ใช่ไหมครับก็เอามายกกำลัง2ขณะที่ลบ2ลบด้วย6ตรงนี้ก็เป็นลบ8นะครับก็เอามายกกำลัง2ก็จะได้ เท่าไหร่นอนี่ ลบ6ยกกำลัง2ก็เป็น36ใช่ไหมครับขณะที่ลบ8ยกกำลัง2ก็ได้64นะครับ ก็เอามาบวกกันก็ได้เป็น square root 100นะครับเอา โชคไม่ช่วยนะครับทำไมโชคไม่ช่วยเพราะว่า สองด้านนี้ยาวไม่เท่ากันใช่ไหมครับ มันก็เลยไม่แน่ใจว่าอีกด้านที่เหลือเนี่ยมันจะมาเท่ากันกับ2ด้านนี้ได้ไหมนะครับคือขอให้มันเท่ากัน2ด้านก็ฟันธงได้แล้วว่ามันเป็นแต่ถ้ายังไม่เท่ากันอีกเนี่ยนะ ก็สรุปว่ามันไม่ใช่รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วแล้วล่ะนะครับ โอเคครับหาก็หาครับก็ไม่ว่ากันหาระยะ CA ครับความยาวของด้าน CA นะก็หยิบมาแทนค่านะครับตามสูตรระยะห่างระหว่างจุด2จุดนะครับนี่ระหว่างจุด A กับจุด C เนี่ยนะ ก็ แทนค่าลงไปนะครับให้ ในที่นี้ให้อะไรนอนี่ ให้จุด C นะครับเป็น x 2 y 2นะครับจุด A เป็น x 1 y 1นะครับจริงๆจะให้ใครเป็น จุดที่1จะให้อีกจุดไหนเป็นจุดที่2ก็ได้นะครับเลือกเอานะครับตามสบายเลยนะครับ พอแทนค่าลงไปแล้วนะครับ คิดเลขตัวนี้ครับลบ2ลบ6ก็ได้ ลบเท่าไหร่เนาะลบ2ลบ6ก็ได้ลบ8ใช่ไหมครับลบ2ลบ6ได้ลบ8ก็เอามายกกำลัง2ขณะที่ตัวนี้ครับลบ2ลบด้วย8ก็ได้ลบ10นะครับก็เอาไปยกกำลัง2ต่อนะครับ ก็ คิดเลขออกมาลบ8ยกกำลัง2ได้64เนาะนะครับขณะที่ลบ10ยกกำลัง2ก็ได้100นะครับก็ หาผลบวกตรงนี้ครับ64บวก100ก็ได้164กลายเป็น square root 4หมดทุกด้านแล้วนะครับรูปสามเหลี่ยมมีอยู่3ด้านหาครบแล้ว ปรากฏว่าเป็นไงครับความยาวทั้ง3ด้านนี้ ไม่มีคู่ไหนเท่ากันเลยนะครับอุตส่าห์หามาตั้งนานไม่มีคู่ไหนเท่ากันเพราะฉะนั้นก็สรุปได้ว่ารูปสามเหลี่ยม ABC เนี่ยไม่เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับโอเค ผ่านนะครับตัวอย่างนี้